สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกกันต่อนะคะ ในซีรีส์ตัวตนดิจิทัล ข้อมูลเงา และนายหน้าข้อมูลตลาดมืดที่กำหนดชะตาชีวิตคุณ เคยสงสัยกันไหมคะว่าแค่ข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลที่เราสร้างเนี่ยมันบอกอะไรเกี่ยวกับเราได้บ้าง วันนี้เราจะคุยกันเรื่องกับดัก Metadata ทำไมข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลจึงอันตรายนักค่ะ
ครับ เรื่อง Metadata หรือ Metadata เนี่ย โดยหลักการก็คือ ข้อมูลที่ใช้อธิบายข้อมูลอื่น นั่นแหละครับ
ข้อมูลอธิบายข้อมูลอื่น ฟังดูเทคนิคจังเลยค่ะ พอจะยกตัวอย่างง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ ลองนึกภาพโพสต์โซเชียลมีเดียสักโพสต์หนึ่งสิครับ นอกจากตัวข้อความที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยเบื้องหลังมันอาจจะมีข้อมูลอื่นบันทึกไว้อีกเยอะเลยนะครับ
ข้อมูลอื่น เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่นว่า ใครเป็นคนเขียนโพสต์ โพสต์เมื่อไหร่ กี่โมง โพสต์จากที่ไหน หรือแม้กระทั่งใช้เครื่องอะไรโพสต์ ข้อมูลพวกนี้แหละครับ คือ Metadata
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นรายละเอียดประกอบโพสต์สินะคะ
ใช่ครับ แล้วบางทีโพสต์เดียวเนี่ยมี Metadata ได้ถึง 30 กว่าช่องข้อมูลเลยนะครับ
โห เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แค่ข้อมูลประกอบแค่นี้เองมันจะไปอันตรายยังไงได้ล่ะคะ
พลังของมันจะเกิดขึ้นเมื่อข้อมูลพวกนี้ถูกรวบรวมในปริมาณมาก ๆ ครับ คือพอมี Metadata เยอะ ๆ แล้วเอามาวิเคราะห์รวมกันเนี่ย มันสามารถเผยให้เห็น แบบว่ารูปแบบพฤติกรรมของเราได้เลย
รูปแบบพฤติกรรม
ใช่ครับ หรือความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งข้อมูลส่วนตัวที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้เนื้อหาที่เขาสื่อสารกันจริง ๆ เลยด้วยซ้ำ
หมายความว่าไม่ต้องอ่านข้อความก็รู้เรื่องส่วนตัวเราได้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ตัวอย่างคลาสสิกคือข้อมูลการใช้โทรศัพท์ แค่รู้ว่าใครโทรหาใคร โทรเมื่อไหร่ นานแค่ไหน บ่อยแค่ไหน ข้อมูล Metadata พวกนี้พอเอามาวิเคราะห์มาก ๆ ก็อาจจะชี้เป้าเครือข่ายบุคคลที่น่าสงสัยได้เลยนะครับ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ แค่รู้ว่าคุยกับใครบ่อยๆ ก็พอจะเดาความสัมพันธ์ได้แล้ว
ถูกต้องครับ นี่แหละครับคือส่วนหนึ่งของกับดักที่เรากำลังจะคุยกัน มันเปิดเผยได้มากกว่าที่เราคิดเยอะ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วใครกันคะที่คอยเก็บข้อมูล Metadata พวกนี้อยู่
โอ้ มีหลายกลุ่มเลยครับ กลุ่มแรกก็คือบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ ที่เราใช้บริการกันทุกวันนี้แหละครับ เขาเก็บข้อมูลการใช้งานของเราอยู่แล้ว
พวกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแอปต่างๆ อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีหน่วยงานรัฐบาล อย่างในอดีต หอสมุดรัฐสภาอเมริกัน เคยเก็บข้อมูลทวิตสาธารณะพร้อม Metadata ไว้ หรือหน่วยงานความมั่นคงอย่าง NSA ของสหรัฐ ก็เคยมีข่าวว่ารวบรวม Metadata การใช้โทรศัพท์มหาศาลเลย
เพื่อการวิเคราะห์ด้านความมั่นคง
ครับ เพื่อวิเคราะห์หารูปแบบ หาเครือข่าย หรืออย่างกรณีเหตุระเบิดที่บอสตันมาราธอน ก็มีการใช้ข้อมูลตำแหน่งจากเสาสัญญาณมือถือ ร่วมกับ Metadata จากโซเชียลมีเดียในการสืบสวนเหมือนกัน
แล้วมีกลุ่มอื่นอีกไหมคะ นอกจากบริษัท Tech กับรัฐบาล
มีอีกกลุ่มที่สำคัญมาก และหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก คือ นายหน้าข้อมูลหรือ Data Brokers ครับ
นายหน้าข้อมูลทำอะไรคะกลุ่มนี้
กลุ่มนี้ทำธุรกิจรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลจากหลาย ๆ แหล่งเลยครับ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ จัดหมวดหมู่ สร้างเป็นโปรไฟล์แล้วก็
ขายต่อ
ขายข้อมูลส่วนตัวเราเนี่ยนะคะ ขายให้ใครคะ ใช่ครับ ขายให้หลากหลายกลุ่มเลย ทั้งบริษัทที่ต้องการทำการตลาด หรือบางทีก็อาจจะขายให้บริษัทอื่นเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ ซึ่งรวมถึงข้อมูล Metadata พวกนี้ด้วย
ฟังดูเหมือนมีระบบนิเวศขนาดใหญ่ที่คอยเก็บและแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วผลกระทบจริง ๆ หรืออันตรายจากกับดัก Metadata นี่มีอะไรที่ชัด ๆ บ้างคะ
อันตรายมีหลายด้านเลยครับ ด้านแรกที่ชัดเจนคือเรื่องการสอดแนม
สอดแนม
ครับ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย กฎหมายมักจะให้ความคุ้มครองตัวเนื้อหาของการสื่อสารมากกว่า Metadata
อ๋อ หมายถึงคุ้มครองสิ่งที่เราพิมพ์คุยกัน แต่ไม่ค่อยคุ้มครองข้อมูลว่าเราคุยกับใครเมื่อไหร่อะไรแบบนี้
ประมาณนั้นครับ อย่างในอเมริกามีกฎหมายชื่อ ECPA Electronic Communication Privacy Act ที่ให้ความคุ้มครอง Metadata น้อยกว่าเนื้อหาอีเมลหรือข้อความอย่างเห็นได้ชัดเลย ช่องว่างตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้หน่วยงานต่างๆ อาจจะหันมาใช้ประโยชน์จาก Metadata ในการเฝ้าระวังได้ง่ายกว่า
เหมือนเป็นช่องโหว่ทางกฎหมาย
ใช่ครับ มีกรณีที่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในสหรัฐเนี่ยถึงกับไปซื้อข้อมูลตำแหน่งจากนายหน้าข้อมูลเอกชน เพื่อเลี่ยงกระบวนการขอหมายศาลตามปกติเลยด้วยซ้ำ
โห แค่เพราะมันไม่ใช่เนื้อหาโดยตรง แต่จริง ๆ แล้วมันก็เปิดเผยความเป็นส่วนตัวได้มากเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่อันตรายข้อต่อไปคือการสร้างโปรไฟล์และการเลือกปฏิบัติ
ที่นายหน้าข้อมูลทำเมื่อกี้เหรอคะ
ครับ นายหน้าข้อมูลใช้ Metadata ผสมกับข้อมูลอื่น ๆ ที่เขามีสร้างเป็นโปรไฟล์ผู้บริโภคที่ละเอียดมาก ๆ ๆ เลยครับ
ละเอียดขนาดไหนคะ
ก็ละเอียดถึงขั้นจัดกลุ่มคนตามฐานะการเงิน เช่น กลุ่ม financially challenged หรือกลุ่มคนที่มีปัญหาทางการเงิน หรือจัดกลุ่มตามความสนใจด้านสุขภาพ เช่นกลุ่ม diabetes interest หรือกลุ่มคนที่สนใจเรื่องเบาหวาน
แล้วการจัดกลุ่มแบบนี้มันนำไปสู่อะไรคะ
มันอาจจะนำไปสู่การเลือกปฏิบัติได้ครับ เช่น การเสนอราคา หรือการเข้าถึงบริการหรือโอกาสต่างๆ ที่แตกต่างกันไป โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกตัดสินจากโปรไฟล์ข้อมูลเบื้องหลังเหล่านี้อยู่
อืม เหมือนโดนตัดสินโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลล่ะคะ
อันนี้ก็เสี่ยงสูงมากครับ แม้ Metadata แต่ละชิ้นอาจจะดูเหมือนไม่ได้ระบุตัวตนเราโดยตรง แต่พอมันถูกรวบรวมมากๆเข้าเนี่ย มันสามารถถูกนำมาวิเคราะห์ย้อนกลับ หรือ re-identify เพื่อระบุตัวบุคคลได้ค่อนข้างแม่นยำเลยนะครับ
แค่ข้อมูลประกอบพวกนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ มีงานวิจัยบอกว่า แค่รู้ตำแหน่งไม่กี่จุดในช่วงเวลาหนึ่ง ก็เพียงพอที่จะระบุตัวตนคนส่วนใหญ่ในชุดข้อมูลนั้นได้แล้ว
น่ากลัวจังค่ะ แล้วถ้าข้อมูลพวกนี้รั่วไหลล่ะคะ
ก็เป็นอันตรายมากครับ อย่างเคยมีกรณีฐานข้อมูลโปรไฟล์โซเชียลมีเดียเป็นร้อยล้านรายการที่ถูกดึงข้อมูลไป เกิดรั่วไหลออกมา หรือที่น่ากังวลมาก ๆ คือ มีนักวิจัยเคยเจอว่า สามารถติดตามตำแหน่งของบุคลากรทางทหารได้ ผ่าน Metadata ตำแหน่งที่แฝงอยู่ในแอปพลิเคชันที่ไม่น่าเกี่ยวกันเลย เช่นแอปรีวิวเบียร์หรือแอปฟิตเนสบางตัว
แอปพวกนั้นมีข้อมูลตำแหน่งด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วพอเอาข้อมูลมารวมๆกัน มันก็อาจจะชี้ไปถึงตำแหน่งที่ตั้งของฐานทัพ หรือพื้นที่อ่อนไหวได้เลย
โห ฟังดูแล้วเหมือนทุกอย่างก้าวๆในโลกดิจิทัลของเรามันทิ้งร่องรอย Metadata ที่ทรงพลังไว้จริง ๆ นะคะ แล้วเราก็แทบจะควบคุมอะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับ นั่นคืออีกปัญหาใหญ่เลย คือเรื่องความไม่โปร่งใสและการขาดการควบคุม เราส่วนใหญ่แทบไม่รู้เลยว่ามี Metadata อะไรของเราถูกเก็บไปบ้าง เอาไปใช้อะไร หรือเอาไปขายให้ใครต่อ
แล้วเรามีสิทธิ์เข้าไปดู หรือขอลบ หรือปฏิเสธได้ไหมคะ
ทางเลือกเราน้อยมากครับในทางปฏิบัติ แม้จะมีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอย่าง GDPR ในยุโรป หรือ PDPA ในบ้านเรา แต่การจะบังคับใช้กับ Metadata กับอุตสาหกรรมนายหน้าข้อมูลที่มันซับซ้อนมากๆเนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องท้าทายอยู่ครับ
สรุปแล้ว Metadata ที่ดูเหมือนเป็นแค่ข้อมูลทางเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ย พอถูกรวบรวมมาก ๆ เข้ามันกลับวาดภาพชีวิตเราได้ละเอียดจนน่าตกใจเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันกลายเป็นเหมือนเชื้อเพลิงสำคัญเลย ที่ขับเคลื่อนทั้งระบบการสอดแนม และก็ระบบการสร้างโปรไฟล์เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ ในโลกดิจิทัลทุกวันนี้
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เกิดจากการใช้งานเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง
ใช่เลยครับ เพราะฉะนั้นคำถามชวนคิดปิดท้ายที่อยากฝากไว้ก็คือ ในเมื่อ Metadata มันเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับเราได้มากมายขนาดนี้ โดยที่ไม่ต้องรู้เนื้อหาที่เราสื่อสารเลยเนี่ย การที่เรามุ่งเน้นการปกป้องความเป็นส่วนตัวแค่ที่ตัวเนื้อหาเป็นหลัก มันเพียงพอแล้วจริง ๆ หรือยังครับ
หรือว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนเข้มงวดกว่านี้สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลเหล่านี้ด้วย
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากๆครับ
ค่ะ ก็น่าคิดจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้เชี่ยวชาญมากนะคะ และหากท่านผู้ฟังคิดว่าเนื้อหาของ Byte Me Explain น่าสนใจ กรุณากดไลค์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ